สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเที่ยงค่ะทุกคน ทักทายสบายดีกัน มื้อเที่ยงค่ะเพื่อนๆ ผลผลิตออกมาอย่างล้นตลาดค่ะเพื่อนๆ มะนาวในสวนที่บ้านเราค่ะทุกคน มีวิตามินสูงวันนี้มิปอทำเป็นน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งกับน้ำแข็งเย็นๆชื่นใจไว้ให้คุณพ่อค่ะเพื่อนๆ
นู่นทุกคนค่ะ คุณพ่อตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆ ขยันเหลือเกิน ตัดหญ้าตอนเที่ยงค่ะ แต่ตอนนี้อากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ ขยันจริงๆ พ่อคุณ มิปอจะได้อยู่แต่ในบ้านเพื่อนๆค่ะ ตัวมิปอเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยได้ออกจากบริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนงานสวนนี่ คุณพ่อจัดการทั้งนั้นเลย ไม่ต้องยุ่งยากลำบากใจทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยง มิปอเองก็หิวข้าว แต่ว่าเดี๋ยวรอคุณพ่อก่อนทุกคน ให้คุณพ่อตัดหญ้าสักพักหนึ่งก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวมิปอจะออกไปเก็บมะนาวค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บมะนาวรอคุณพ่อดีกว่าเพื่อนๆค่ะ
เอาเรื่องจริงสาบานได้ค่ะเพื่อนๆ ความจริงแล้วงานแบบนี้คุณพ่อก็ไม่เคยทำมาก่อนค่ะเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่ตอนนี้คุณพ่อเลิกทำงานประจำแล้วค่ะเพื่อนๆ งานที่คุณพ่อทำก็เป็นวิศวกรโปรเจกต์ค่ะเพื่อนๆ ตำแหน่งของคุณพ่อก็อยู่ในระดับหนึ่ง มีลูกน้องก็จำนวนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคทางวิศวกรรมค่ะทุกคน แต่ชีวิตในวัยเกษียณของคุณพ่อเขาก็อยากอยู่ริมทะเล แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องตามมิปอมาช่วยมิปอพัฒนาบ้านเกิดของมิปอค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าระหว่างนี้ลูกชายของพวกเรายังเรียนอยู่ในกรุงเทพค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของนักเรียนค่ะเพื่อนๆ เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะทุกคน มิปอก็เลยชวน2พ่อลูกออกต่างจังหวัดค่ะ กว่าจะเห็นภาพนี้กว่าจะมีวันนี้ทุกคนมิปอก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนมาหลายปีมากๆเลยค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าฝรั่งจะอยู่ต่างจังหวัดได้ทุกคนค่ะเพื่อนๆ
เวลาเขาทำงานเขาจะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ save ตัวเองค่ะทุกคน safety ตัวเองค่ะทุกคน ป้องกันเพื่อที่จะ ลดการบาดเจ็บค่ะทุกคนแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะเพื่อนๆเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเวลาทำงาน บางทีคนงาน อยู่ที่บ้านเราอะทุกคนเวลาจะทำงานที่มันจะเสี่ยงกระเด็นเข้าตา เขาก็จะไปหยิบแว่นตามาให้ค่ะคุณพ่อแต่ว่า ลุงลุงป้าป้าเขาไม่ยอมใช้ค่ะทุกคน นี่เพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวกันดีกว่ามิปอเห็นมะนาวร่วงเยอะเลยเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศเหมือนฝนจะมาอีกแล้ววันนี้ เป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะเพื่อนๆเนาะเป็นช่องเล็กๆแชร์ประสบการณ์ชีวิตสมมุติว่าถ้าเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับบ้านมิปอเนาะทุกคนเนาะ ที่ดินผืนนี้ที่มิปอยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่นามาก่อนค่ะเพื่อนๆเป็นที่นาของคุณ ตาค่ะเพื่อนๆเป็น ที่มรดกของคุณแม่ของมิปอค่ะทุกคนก็ถมที่นามาเป็นที่บ้านค่ะเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะทุกคนเนาะเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ generation คน generation นี้จะให้กลับไปทำนาขายข้าวมิปอก็คงทำไม่ไหวมันไม่ได้ตอบโจทย์กับครอบครัวของมิปอค่ะเพื่อนๆมะนาวหล่นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆมาเก็บมะนาวกันค่ะ มะนาวร่วงเยอะเลยเพื่อนๆมาเก็บมะนาวกันค่ะจะเก็บไหวไหมเนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆ คือกินไม่ไหวปัญหาของ <laughs> เมื่อก่อนมีตั้ง4ต้นเพื่อนๆมี4ต้นแล้วทีนี้ คุณพ่อเขาทยอยตัดออกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาต้องการจะปรับหน้าดินให้พื้นดินมันเสมอกัน แล้วถ้ามันเป็นพุ่มมะนาวอย่างเงี้ยเพื่อนๆมิปอสามารถที่จะปลูกทุเรียน ไว้ใกล้ๆได้ไหมทุกคนมันจะเกี่ยวกันไหม มีเพื่อนๆท่านใดทราบบ้างค่ะทุกคน ถ้าใครที่แวะเข้ามารับชมหรือหลงทางเข้ามานั่งฟังคลิปวิดีโอนี้ ช่วยบอกมิปอ ช่วยทิ้งคอมเมนต์ให้มิปอที เพราะว่าตรงเนี้ยมิปออยากจะปลูกพืชที่มันกินได้อร่อยๆ อย่างเช่นทุเรียนหรืออะโวคาโดมากกว่าค่ะเพื่อนๆ แล้วใจจริงมิปอไม่อยากจะปลูกอะโวคาโดตรงนี้ มิปออยากจะปลูกทุเรียนมากกว่าเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นหน้าดินดำทุกคน หน้าดินดำแล้วดินสวยมากเลยเนี่ย ดินคือเราเอาดินนา ที่นามาถมใหม่เพื่อนๆ ไอเราก็ออกกำลังกายไหวอยู่นะเพื่อนๆ แต่พอมา เก็บไอ้มะนาวนี่ก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โห จะเต็มคูถังแล้วเพื่อนๆ ดูนี่สิคะเนี่ย เอาอันนี้ ต้นเดียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คุณพ่อก็แต่งกิ่งบ่อยๆนะคะทุกคน เป็นดกมากๆเลย มิปอมีวิธีทำให้เขาเป็นดกด้วยการที่มิปอ ทำผงชูรสทุกคน <laughs> ทำผงชูรสผสมกับน้ำกับน้ำปลาที่หลายๆคนหลายๆสูตรว่ากันก็ได้มา ตามสูตรนี้เลยทุกคนเก็บเมื่อตะกี้ จะเกือบจะเต็มถังเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกนี้ปิดไปด้วยดีกว่า เห็นไหมเนี่ยเหมือนมันจะหล่นแล้วทุกคนถ้าไม่ปิดก็คือ ถ้าไม่ปิด ลูกเขาออกเขาก็จะหล่นลง ฝนตก แฮร์รี่บอกฝนตก
มีปอกับน้องจะสนิทกันมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นคุณแม่ออกมาสักแป๊บหนึ่งออกมาตามแล้วค่ะ
เอากาแฟไปสิลูก เอากาแฟ เอาไปหรือยัง ใช่ ไม่ได้พอแล้วลูก ลูกชายบอกอยากจะไปขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคนติดใจ น้องไม่ค่อยชอบออกคลิปค่ะทุกคนมิปอก็ต้อง ปกป้องเขาในเมื่อเขาไม่อยากออกก็ไม่ออกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูสิเนี่ยทาลิปก็รีบๆเมื่อกี้มันมืดไงทุกคน <laughs> มืดฟ้ามืดฝนแต่ไม่เป็นไรทุกคน อยู่กับธรรมชาติฝนลงมาแล้วทุกคนวันนี้ฟ้าไม่ร้องฟ้าไม่ร้องฟ้าไม่แลบค่ะทุกคนเป็นฝนฟ้าตามฤดูกาลค่ะเพื่อนๆ ฝนลงเม็ดมาไปเราเข้าบ้านกันดีกว่าเพื่อนๆก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ให้มิปอนะช่องนี้ก็เป็นช่องเล็กๆค่ะทุกคนแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิต ในต่างจังหวัดครอบครัวลูกครึ่งค่ะทุกคนอยู่อีสานตอนบนค่ะจังหวัดเลยค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดท้ายรางวัลอาหารเที่ยงค่ะเพื่อนๆเป็นข้าวผัดแหนมกับ แกงเผ็ดแบบน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ